สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายอบชวนเที่ยวนะคะคลิปนี้ จะนำเสนอเรื่องราวของนิกายหลักของอิสลามโดยมีเนื้อหาดังนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าโลกอิสลามมีนิกายทางศาสนาที่สำคัญได้แก่ซุนนี ซุนนี และชีอะห์ ชีอะห์ บ่อยครั้งเรามักได้เห็นข้อพิพาทระหว่างสองนิกายแห่งศาสนาอิสลามตามหน้าสื่อตั้งแต่ระดับกลุ่มคนไปจนถึงระดับรัฐต่อรัฐดังจะเป็นว่าชาติผู้นำฝ่ายซุนนีอย่างซาอุดีอาระเบียก็มีข่าวระหองระแหงกับชาติผู้นำฝ่ายชีอะห์อย่างอิหร่านอยู่บ่อยครั้ง การแบ่งแยกนิกาย มูลเหตุแห่งการแบ่งนิกายของชาวมุสลิมนั้นเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ช่วงหลังการจากไปของนบีมุฮัมมัดผู้นำสูงสุดของโลกอิสลามการเสียศาสดามุฮัมมัดเมื่อคศหกร้อยสามสิบสองนำภาวะกึ่งสุญญากาศทั้งทางโลกและจิตวิญญาณมาสู่ชาวมุสลิมเพราะเมื่อยังมีชีวิตท่านเป็นผู้นำทั้งทางศาสนาการทหารการเมืองการปกครองครบจบในคนเดียวจึงยากมากที่จะหาใครทดแทนได้ เมื่อศาสดามุฮัมมัดจากไปชาวมุสลิมจึงมีความเห็นแตกต่างกันในเรื่องการเลือกผู้สืบทอดหรือคอลิฟะห์กาลิบที่จะเป็นผู้นำประชาชาติมุสลิมคนต่อไปเพราะศาสดาไม่มีบุตรชายและไม่ได้วางตัวทายาทเอาไว้ มุสลิมบางกลุ่มเห็นว่าคอลิฟะห์ควรจะเป็นผู้ที่มาจากอันซอร์หรือผู้อาศัยอยู่ในเมืองมะดีนะห์ซึ่งให้ความช่วยเหลือแก่ท่านศาสดาและชาวมุสลิมคราวอพยพจากเมืองมักกะแต่บางพวกเห็นว่าควรเป็นพวกมุฮาญิรีนหรือผู้ที่อพยพมาพร้อมท่านศาสดาโดยรวมเสียงส่วนใหญ่โน้มเอียงไปในทางที่ว่าผู้สืบทอดควรมาจากผู้ที่เหมาะสมคู่ควรและได้รับการยอมรับจากประชาชาติอิสลามหาใช่การเลือกจากเชื้อสายหรือการสืบสันติวงศ์ แต่มีอีกกลุ่มที่สนับสนุนอาลีเป็นผู้นำโดยอาลีเป็นลูกพี่ลูกน้องของศาสดามุฮัมมัดลูกของลุงและเป็นบุตรเขยเนื่องจากได้สมรสกับฟาติมะบุตรีคนเล็กของท่านศาสดาในเรื่องความเหมาะสมกลุ่มมอผู้สนับสนุนเห็นว่าอาลีเองมีบทบาทสำคัญต่อศาสนาอิสลามเมื่อแรกก่อตั้งเพราะท่านเป็นผู้ศรัทธาต่อศาสดามุฮัมมัดตั้งแต่แรกทั้งเคยยอมเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตด้วยการนอนแทนที่ของศาสดามุฮัมมัดเพื่อให้ศาสดาหลบหนีจากผู้ประสงค์ร้ายอย่างปลอดภัย อย่างไรก็ตามผลการหารือได้ข้อสรุปว่าอบูบักรผู้มีศักดิ์เป็นพ่อตา และมิตรสหายผู้ใกล้ชิดศาสดามุฮัมมัดได้เป็นคอลิฟะห์คนแรกส่วนฝ่ายผู้สนับสนุนอาลีได้แต่เก็บงำความไม่พอใจเอาไว้เงียบ ฮ่าฮ่า ความขัดแย้งทางความคิดอย่างไม่ปรากฏเด่นชัดตลอดสมัยแห่งการปกครองของคอลิฟะห์อบูบักรรวมถึงคนถัดมาอย่างอุมันผู้ติดตามคนสนิทและพ่อตาอีกคนของท่านศาสดากระทั่งปลายสมัยของคอลิฟะห์คนที่สามคืออุสมานผู้ติดตามคนสนิทและบุตรเขยอีกคนของท่านศาสดาเค้าลางแห่งความแตกแยกจึงเด่นชัดยิ่งขึ้น ปลายสมัยคอลิฟะห์อุสมานมีการเคลื่อนไหวเพื่อปลุกระดมมวลชนให้ยอมรับอาลีและปฏิเสธคอลิฟะห์คนก่อนๆเพราะถือว่าเป็นผู้ช่วงชิงตำแหน่งดังกล่าวไปจากท่านอาลี กลุ่มผู้เคลื่อนไหวผลักดันให้อาลีเป็นคอลิฟะห์ภายหลังคือกลุ่มชีอะห์มาจากชีอุตุอาลีหมายถึงผู้สนับสนุนติดตาม อาลี ส่วนอีกกลุ่มที่เห็นว่าคอลิฟะห์ไม่จำเป็นต้องเป็นเชื้อสายของศาสดามุฮัมมัดแต่เลือกจากผู้ที่เหมาะสมที่สุดคล้ายระบอบคณาธิปไตยภายหลังคือกลุ่มซุนนีมาจากซุนนะห์หมายถึงประเพณีหลักปฏิบัติดังจะเห็นว่าทั้งอบูบักรอุมันและอุสมานล้วนเป็นผู้ติดตามคนสนิทหรือเครือญาติห่างๆผ่านการสมรสของศาสดามุฮัมมัดทั้งสิ้น แต่สำหรับชาวชีอะห์แล้วอาลีควรเป็นผู้นำประชาชาติมุสลิมมากกว่าผู้ใดแม้จะปราศจากคำสั่งเสียจากศาสดามุฮัมมัดแต่พวกเขาเชื่อว่าท่านศาสดาให้ความไว้วางใจและสนับสนุนอาลีผ่านการกระทำและคำพูดเมื่อครั้งท่านยังมีชีวิตแล้ว นอกจากนี้หลังจากอาลีได้เป็นคอลิฟะห์คนที่สี่ท่านก็ถูกลอบสังหารจึงมีฐานะเป็นผู้พลีชีพเพื่อศาสนาและเป็นนักบุญสูงสุดชีอะห์บางกลุ่มถึงขนาดนับถืออาลีเป็นเทพเจ้าหรืออวตารของพระผู้เป็นเจ้าเลยทีเดียว การแยกนิกายของศาสนาอิสลามจึงมีมูลเหตุจากเรื่องผู้สืบทอดตำแหน่งจากท่านศาสดาคือการยอมรับที่แตกต่างกันซุนนีให้การยอมรับคอลิฟะห์ทั้งสี่ได้แก่อบูบักรอุมันอุสมานและอาลีแต่ในสี่คนนี้ชีอะห์ให้การยอมรับเพียงอาลี เท่านั้น แต่นั่นเพียงพอแล้วหรือสำหรับชนวนเหตุที่ให้สองนิกายไม่ลงรอยกันอย่างที่เป็นอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์และสืบเนื่องมาถึงโลกสมัยใหม่ เชื้อไฟแห่งความร้าวฉานครั้งใหญ่เกิดขึ้นในยุคสมัยของคอลิฟะห์อาลีเมื่อท่านปลดเจ้าเมืองด้วยข้อกล่าวหาว่าพวกเขากดขี่ขูดรีดประชาชนโดยมิชอบอุมาวิยะห์หนึ่งในเจ้าเมืองที่มีคำสั่งปลดเป็นเจ้าผู้ปกครองซีเรียที่มีอำนาจที่สุดในบรรดาเจ้าเมืองทั้งหลายเขาขัดคำสั่งดังกล่าวเป็นเหตุให้คอลิฟะห์อาลีต้องทำสงครามปราบปรามอยู่หลายปีกระทั่งตัวท่านถูกลอบสังหารในคศหกร้อยหกสิบเอ็ด หลังสิ้นคอลิฟอาลีรูปแบบการปกครองของจักรวรรดิอิสลามและโลกมุสลิมก็เปลี่ยนไปจากระบอบคณาธิปไตยเป็นรูปแบบการสืบสันติวงศ์หรือราชวงศ์หากแต่ไม่ใช่วงวานของศาสดามุฮัมมัดแต่เป็นของคอลิฟะห์อุมาวิยะห์ผู้สถาปนาราชวงศ์อุมัย ฝ่ายชาวชีอะห์ที่ยึดมั่นต่อหลักการผู้ปกครองประชาชาติมุสลิมต้องมาจากเชื้อสายศาสดามุฮัมมัดเห็นว่าตำแหน่งผู้นำหรืออิหม่ามควรตกแก่ฮัสซันและฮุสเซนบุตรของท่านอาลีผู้มีศักดิ์เป็นหลานท่านศาสดาพวกเขาจึงขับเคี่ยวกับราชวงศ์อุมัยต่อ กระทั่งคศหกร้อยแปดสิบเอ็ดได้เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมของโลกมุสลิมเมื่ออิหม่ามฮุสเซนผู้สืบทอดตำแหน่งจากฮัสซันถูกฝ่ายอุมัยสังหารอย่างโหดเหี้ยมพร้อมสมาชิกครอบครัวในการปะทะที่คาบาลาศีรษะของฮุสเซนถูกนำไปถวายคอลิฟะห์ของชาวซุนนีสร้างความความเครียดแค้นแก่ชาวชีอะห์อย่างมาก หลังเหตุการณ์นั้นฝ่ายชีอะห์ถูกปราบปรามและกดขี่จากราชวงศ์อุมัยอย่างหนักจนสลายตัวไปในที่สุดราชวงศ์อุมัยก็ประสบความสำเร็จในการยุติการอ้างสิทธิ์จากเชื้อสายศาสดามุฮัมมัดเหนือประชาชาติมุสลิม แม้จะสูญสิ้นอำนาจแต่ชาวชีอะห์ยังนับถืออิหม่ามสืบต่อกันมาโดยมี สิบสอง อิหม่ามเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณสูงสุดในฐานะวงวานของท่านศาสดาและท่านอาลีโดยอัลมะดีอิหม่ามคนที่ สิบสอง ที่สาบสูญไปเมื่อคศแปดร้อยแปดสิบเอ็ดถูกเล่าขานในหมู่ชาวชีอะห์ว่าท่านจะกลับมายังโลกเพื่อนำความยุติธรรมกลับมาอีกครั้ง ทั้งนี้แม้ความเห็นเรื่องความเหมาะสมของผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำประชาชาติมุสลิมจะนำไปสู่การแยกตัวของฝ่ายสนับสนุนอาลีหรือนิกายชีอะห์และขัดแย้งกับนิกาย Sunni ที่เป็นมุสลิมส่วนใหญ่แต่ไม่มีปราชญ์มุสลิม Sunni ประณามว่าพวกเขาเป็นกาเฟรคนนอกศาสนาแต่อย่างใด ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาที่จะมาเสนอในวันนี้หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ